กับงานที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ พัคโบกอม Asia Tour Fan Meeting in Bangkok นั่นเองเวลาเหลืออีกไม่นานแล้วนะคะสำหรับแฟนคลับชาวไทยที่จะได้พบกับตัวจริงๆ
อือหือ
แล้วก็ฟินๆ มากๆเลย เพราะว่าเขาบอกว่างานนี้ทุกที่นั่งได้ high touch กับพัคโบกอมหมด
อืม
อิจฉาสุด
พัคโบกอมนี่คือโด่งดังจากละครล่าสุดก็คือเรื่อง Moonlight
<laughs> ค่ะ
Door by Clouds เนาะทาง
อืม
411 ที่เป็นผู้จัดเนี่ยเขาบอกว่าบัตรขายหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้เสียใจด้วยจริง ๆ นะจ๊ะ เป็นงานที่บัตรโซเอาเร็วมากๆ คือปกติแบบถ้าเป็นคอนเสิร์ตหรือว่า fan meeting ของไอดอลก็จะหมดเร็ว แต่ถ้าเป็นพระเอกเนี่ยถ้าไม่ดังจริง
ค่ะ
ๆ ต้องบอกว่าหมดยากมากๆเลย
ใช่นางโซเอาตั้งแต่ วันแรกของนางที่ขาย
สวัสดีครับ
อืม
ใช่แล้วตอนนี้ที่แบบ
안 녕하 세 요. 박 보검 입니다.
บัตรเป็นที่ต้องการมากๆ
이 제 곧
เพราะอะไร เพราะว่ากุ๊กเห็นข่าว
처음으로 태 국에서 팬분 들 을 만
ค่ะ
fan meeting พัคโบกอมล่าสุดที่ประเทศจีน
날 날이 다가오고 있 는데 요. 여러 분들께 받은 사랑 을 보답할
อ่ะฮะ อ๋อ
ซงจุงกิไป
수 있는 자리 가 마련돼서
คูณสองค่ะ
โผล่เป็นแขกเซอร์ไพรส์คือหลายๆคนเอ๊ะพระเอกดังทั้งคู่ทำไม
설레는 마음입 니다.
อ่ะฮะ
มาด้วยกันเขาอยู่ค่ายเดียวกันคือ
2017년 2
อ่ะฮะ
เอเจนซี่เดียวกันอะไร
월 11 일
อืม
อย่างนี้แต่ที่ประหลาดก็คื
무항 풍선이 썬더돔에서
อดังทั้งคู่ทำไมไปประกบแล้วเป็นแขกรับเชิญให้กันเนี่ยแหละก็เลยลุ้น
우리 함께 잊 지 못할 소 중한 추억 만 들었으면 좋 겠습 니
อืม
กันว่าเซอร์ไพรส์ของพัคโบกอมที่จะจัดขึ้นใน Bangkok เมืองไทยบ้านเราเนี่ยซงจุงกิจะมาหรือเปล่าโอ้โห
다. 마지칸 사이다 나이 캅.
ถ้ามานี่โคตรฟินเลยนะ
อืม
พี่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ไหม
ไม่ไม่
ไม่
<laughs> แล้วทำไมไลน์อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่
ไม่รู้ไง
ไม่ไม่
เพราะว่าที่โผล่ไปที่จีนก็คือเซอร์ไพรส์มากๆ แล้วก็งานนี้ค่ะคุณกึ้งที่เป็นแบบประธานของ411 อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเซอร์ไพรส์ก็เป็นเซอร์ไพรส์ต้องรอดูบอกตอนนี้ไม่ได้ต้องรอลุ้นจริงๆ
ค่ะ ไม่ใบ้เลยอ่ะ
เธอแล้วบัตรคงจะ
ไม่คืออยากรู้
ถูก up ราคาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อ
งานจะจัดขึ้นวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ละจ้าที่
ค่ะ
Thunder Dome เมืองทองธานี เอาเป็นว่างานนี้ใครมีบัตรอยู่ในมือโชคดีมากๆ ส่วนใครที่ซื้อมากักตุนไว้ก็อย่าไป up ราคาเพิ่มมากนะ มันไม่น่ารักรู้ไหม
อืมนะฮะเราจะ
เนี่ยแหละค่ะ
ไปเฝ้ารัชทายาทกัน
ใช่เขาเล่นมาหลายบทบาทมากเลยค่ะ
นะครับ
น่ารักอ่ะ
จริงๆก่อนหน้าเรื่อง Moonlight เนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นแบบซีรีส์วัยรุ่น
ค่ะ
รักโรแมนติกก็มีนะตาน่า
รีพายรีพาย
อืม
รักอะไรอย่างนี้
เออ
นอกจากนี้บริษัท 411 ยังบอกอีกด้วยนะคะ ว่าเตรียมจะพา9สาววง TWICE
โอ้โหต่อเนื่องเลย
มาเมืองไทย เกิร์ลกรุ๊ปเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่แบบตอนนี้กำลังฮอตมากๆที่เกาหลี
ตายแล้ว อ่าค่ะ
นั่นแหละค่ะ แฟนคลับตัวจริงก็รอติดตามกันได้เลย
กำเงินจ้ะ
ใช่ กำเงินให้แน่นๆอาจจะเอาจริงๆคนละเป้าคนละกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
แต่ก็ดังทั้งคู่วงหนึ่งเป็นไอดอลอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่า
께 받 은 사랑 을 보답 할 수 있는 자리가 마련 돼서
ก็ 411 ก็จับแต่ตัวเด่นๆมาเนาะมาจัดงานอีเวนต์ในบ้านเรา
정말 감사하고
แล้วก็เป็นโชคดีของสาวกแฟนคลับเกาหลีด้วยที่จะได้เจอกับดาราดัง
더 기쁘 고 설레는 마음입니 다. 2017년 2월 11 일
ครับผมนะฮะอ่ะ
무 항 풍선이 썬더돔
ๆค่ะ
เสียงฟ
โฟ
설레는 마음입니
ริน
วันนี่คุณกึ้งนะ
다.
ใช่
ใช่
2017
คุณ
ใช่
년 2월 10
กึ้งเฉลิมชัยไม่เห็นต้องใช้คำว่าไฮโซกึ้งเลย
보답할 수 있는 자 리가 마련돼서
ทำไม
정 말 감사
หรือว่าเขาข้ามก้าวข้ามผ่านคำนั้นไปแล้ว
박보 겸입니다.
เออเราเรียกกันกึ้งเฉลิมชัยกึ้งเฉลิมชัยนะ
ใช่ใช่ใช่
처음 으 로
เอ
แต่ก่อนนี้เนาะ
ช่วงแรกๆเราเรียกว่าไฮโซเออ
อเออเมื่อก่อนเราเรียกไฮโซกึ้งเออนะฮะ
요. 여러분들께 받 은 사랑 을 보
อ่ะมาต่อ
ถ้าเรียกว่าไฮโซดูไกลตัวไง
답할 수 있는 자 리가 마련 돼서
นี่แบบพอเรียกกึ้งเฉยๆแบบเพื่อน
เออ
ยัง
เพื่อนขอบัตร
2월
ขอบัตรหน่อยได้ไหมอยากไปจับมือพัคโบกอม
เออ
มา